ถือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์สินค้าผลิตภัณฑ์เพื่อความงามที่เติบโตอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะสำหรับแบรนด์เครื่องสำอางชื่อดัง Riku นะคะของทีมผู้บริหารนำโดยคุณเกตธัญธรและคุณอ๋องศิลลัตน์ที่ล่าสุดนะคะคว้าตัวนางเอกสาวสวยอย่างสาวแพนเค้กเขมนิจมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ Riku กับผลิตภัณฑ์ลิปทินนะคะ Riku x Pancake Velvet Lip Tint โดยได้จัดงานแกรนด์โอเพนนิ่งพร้อมเปิดรับดีลเลอร์รายใหญ่นะคะไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาณโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยท์เพลินจิตนอกจากนี้ภายในงานการเปิดตัวดังกล่าวนะคะยังได้แขกรับเชิญคนพิเศษที่มาเผยถึงเทคนิคสูตรลับในการจับเงินล้านกับอาจารย์กฤษณะนะคะโหรชื่อดังและนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่ได้มาแบ่งปันประสบการณ์นะคะบอกเล่าเส้นทางสู่ความสำเร็จในโลกออนไลน์ที่ใครๆก็ทำได้ภายในงานนี้อีกด้วย
ครับก็แบรนด์ Riku นะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น คือเราเนี่ยร่วมร่วมทำกับดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่น ชื่อคุณทานากะซังนะครับแกก็เป็นคนดีไซน์ตัวลิปนี้ขึ้นมาร่วมกับคุณแพนเค้กนะครับ ดีไซน์ของเราเนี่ยจะโดดเด่นตรงที่ว่ามีความเรียบหรูนะครับแล้วก็มีสิ่งมีความน่าใช้นะครับด้วยความโดดเด่นของความลักษณะของความเป็นญี่ปุ่นนะครับผม
ก็ตัวนี้นะคะเป็นชื่อว่า Riku Cross Pancake Velvet Lip Tint ก็คือ Velvet เนี่ยจะเป็นเนื้อกำมะหยี่แต่ว่ามีความ matte อะค่ะ คือลิปลิป matte ข้างนอกทั่วไปอะค่ะ คือเวลาทาแล้วจะปากแห้ง แต่ว่าตัวเนี้ยค่ะ ทาแล้วก็คือจะมีวิตามิน อี ช่วยความชุ่มชื้น คือคือแท่งเดียวจบค่ะ คุณแพนเค้กเป็นทั้งพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นหุ้นส่วนค่ะ
ค่ะ
ก็คือคุณแพนเค้กเป็นคนเลือก packaging เอง สไตล์หวาน สไตล์หวานๆ สไตล์คุณแพนเค้กนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้เลือกเฉดสีเองด้วยค่ะ
ริคุจริงๆเป็นภาษาญี่ปุ่นครับแปลว่าพื้นฐานหรือว่า fundamental นะครับ
ค่ะ
ที่ผมเลือกคำนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันหนึ่งมันจำง่ายนะครับแล้วก็บวกกับความเป็นเรียบง่ายของชาวญี่ปุ่นเนี่ยมันมีความเป็นพื้นฐานมีความเป็น basic มันก็เลยเข้ากันออกมาเป็นคำว่าริคุครับตอนนี้เรามีทั้งหมดสิบสาม เอส เค ยู ก็จะมี cosmetic แล้วก็ skincare นะครับตัว skincare ก็จะมีทั้งโฟมล้างหน้าเซรั่มครีมนะครับแล้วก็ตัว makeup เนี่ยก็จะมีพวกดินสอเขียนคิ้วอายไลเนอร์แป้งฝุ่นนะครับแล้วก็ตัว lip tint นี้ที่ร่วมงานกับคุณแพนเค้กครับเราเปิดแบรนด์มาประมาณเกือบสองปีนะครับก็ต้องบอกว่า feedback เนี่ยเราดีมากๆนะครับเรามีฐานผู้บริโภคมากกว่า หนึ่งหมื่น คนนะครับ
ก็ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาช่วยนะครับ เรียกว่าช่วงนี้ทุกคนก็ทราบเกี่ยวกับโควิด ต่อไปนี้เนี่ยเราต้องสวยกันภายใต้หน้ากากเนี่ยครับ ฉะนั้นยุคนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้ disruptive technology นะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของ การสร้างการตลาดบนโลกออนไลน์นะครับ เพื่อให้ทุกคนที่อยากเข้ามาร่วมธุรกิจกับ Riku เนี่ยได้มีเครื่องมือทางการตลาดออนไลน์ ได้มีรูปแบบวิธีการว่า disruptive technology ที่จะช่วยให้เติบโตนะครับในการสร้างธุรกิจเนี่ยให้มันเกิดความง่ายขึ้นอย่างไรนะครับ โดยยุคนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของการแชร์นะครับ สร้างรายได้ รวมไปถึงมีระบบ e-visual web e-service อะไรต่างๆนะครับ เพื่อเข้ามาสนับสนุนนะครับให้แบรนด์ Riku เนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับ มีศักยภาพมากขึ้นนะรวมทั้งการฝึกอบรมนะครับ การให้บริการต่างๆนะครับ ในเรื่องของการตลาดนะครับ แล้วบริหารการขายยังไงให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนี่ครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็จะช่วยดูในเรื่องของออนไลน์และออฟไลน์นะครับ เนื่องจากผมก็มีประสบการณ์ มามากพอสมควร แล้วก็เป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ด้วยนะครับเลยก็เลยเข้ามาช่วยนะครับในในการทำแบรนด์ Riku นะครับทั้งออนไลน์และออฟไลน์เลย ตอนนี้ก็มี plan อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ายุคนี้อย่างที่บอกว่าเมื่อเราใช้ disruptive technology เนี่ยมันไปได้ทั่วโลกนะครับ ไป worldwide เลยแบรนด์ Riku เนี่ยก็จะมีตัวแทนนะครับ เรียกว่าต่อไปในอนาคตทั่วโลกนะโดยที่ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันนะครับในการบริหารจัดการ
ค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้เรามีตัวแทนที่ประเทศสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เอ่อเมื่อกี้ที่ถามว่าออนไลน์และออฟไลน์เนี่ยคือถ้าออฟออฟไลน์เนี่ยเรามีตาม Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเอ่อแล้วก็ Boots นะครับแล้วก็ในมัตสึโมโตะคิโยชินะครับใน Modern Trade ทั่วไปนะครับในส่วนของออนไลน์เนี่ยก็อย่างที่อาจารย์เรียนไปก็คือเราจะเน้นทั้ง Facebook แพลตฟอร์มต่างๆที่ส่งเสริมนะครับโซเชียลมีเดียทุกทุกอย่างที่ส่งเสริมการขายเนี่ยเราก็มุ่งไปทางนั้นเช่นเดียวกัน เราคิดว่ามีความจำเป็นนะครับเพราะว่า การที่เรามีแม่ทีมหรือว่ามีคนที่เขาช่ำชองในเรื่องของสินค้าแล้วก็การขายเนี่ยเรามองว่าเขาสามารถ train คนที่เข้ามาใหม่ได้นะครับผมว่ามีความจำเป็นที่จะต้องมีเหมือนอาจจะเป็นหัวหน้าเซลล์ก็ได้ครับ
คือตอนนี้ก็วางเป็นลักษณะว่าเป็นตัวแทนประจำจังหวัดนะครับ
ค่ะ
แล้วตัวแทนจังหวัดก็มีตัวแทนย่อยนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มีตัวแทนเป็นหลายๆสเกลนะครับ เรียกว่าทุกท่านเนี่ยอยากมีความสำเร็จนะครับในการสร้างธุรกิจออนไลน์เนี่ยเริ่มกันตั้งแต่หลักพันก็ได้นะครับ ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบหลักพันหลักหมื่นอะไรเงี้ยได้หมดเลย ตรงนี้ก็วาง
คนขายไม่เก่งคนที่เขาขายไม่เป็นสามารถเข้ามาได้เรียนรู้ไหมคะ
คือในระบบ disruptive technology ที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยนะครับ เราจะปรับให้ทุกท่านนะครับมีขีดความสามารถเท่ากันหมดนะครับเรื่องเนื่องจากว่าเทคโนโลยีวันนี้เหมือนยกโลกยุคใหม่ตอนนี้นะครับใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ใช้หุ่นยนต์อ่านข่าวเห็นไหมครับฉะนั้นเราจะตัดการทำงานของคนไปนะครับให้มากที่สุดทุกอย่างจะเป็นระบบ Content Center นะครับ ดูแลจากส่วนกลางของ Riku เลยทุกท่านที่ไม่มีพื้นฐานความรู้หรือไม่มีประสบการณ์การขายระบบ Content Center เนี่ยนะครับจะช่วยได้หมดนะครับฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องขายไม่เป็นทำออนไลน์ไม่เป็นนะครับทุกอย่างจะง่ายหมดเลยแล้วให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาร่วมโดยการแชร์อย่างเดียวนะครับตรงนี้ก็เป็นแผนการตลาดที่เราเตรียมกันเอาไว้นะ
แบรนด์ Riku เองก็จริงๆก็ยังน้องใหม่นะครับเพิ่งได้สองประมาณสองปีเท่านั้นเองนะครับแต่เราเนี่ยได้รับเสียงตอบรับดีจากผู้บริโภคอันนั้นคือกำลังใจที่เราเนี่ยดำเนิน แบรนด์นี้ต่อไปนะครับ ก็ตัวริคุเองนะครับ เรามีแฮชแท็กตรงที่ว่าถ้าริคุทำรับรองว่าดีนะครับ เพราะว่าสินค้าญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าคือเราเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะฮะต้องบอกเลยว่าเราเน้นที่คุณภาพนะครับ แล้วก็ ราคาเนี่ยเอื้อมถึงง่ายนะครับ เราผลิตทุกอย่างเนี่ยที่เกาหลีนะครับ ก็ขอฝากแบรนด์น้องใหม่ริคุอันนี้ด้วยนะครับผม
และสำหรับใครที่สนใจสินค้าแบรนด์ Riku นะคะ สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Tops Supermarket บูธ มัตสึโมโตะคิโยชินะคะ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook แล้วก็ ไอ จี นะคะ ของ Riku Cosmetic ได้เลยนะคะ คุณผู้ชม